สวัสดีครับพบกันอีกแล้วนะครับกับช่องช่างทางรถไฟนะครับ ช่องที่จะนำพาทุกท่านนะครับ มาพบกับเทคนิคการทำงานของนักบำรุงทางนะครับ ไม่ว่าจะเป็นวิธีการทำงานเครื่องมือเครื่องจักรนะครับ อุปกรณ์บำรุงทางนะครับ วิถีการทำงานของนักบำรุงทาง การใช้ชีวิตของนักบำรุงทางนะครับ ก็จะเป็นการนำเสนอเพื่อจะพลิกนะครับพระเอกนะครับ หรือว่าผู้ปิดทองหลังพระนะครับ จากหลังจอนะครับมาสู่หน้าจอนะครับ วันนี้นะครับเราจะพามาพบกับอุปกรณ์นะครับ หรือว่าเครื่องมือนะส่วนหนึ่งนะครับที่ทำงานนะครับสัมพันธ์กับทางนะครับ ที่นักบำรุงทางจะต้องเข้าไปเกี่ยวข้องนะครับ อย่างที่วิดีโอนะครับ ทุกท่านเห็นนะครับ ก็จะเรียกว่าเป็นวงเวียนกลับรถไฟนะครับ หรือวงเวียนกลับรถจักรนะครับ อันนี้ก็จะเป็นการทดสอบนะครับ วงเวียนนะครับ กลับรถจักรนะครับ ถึงสภาพการใช้งานนะครับ ว่ายังมีสภาพการใช้งานที่ดีอยู่หรือไม่นะครับ โดยหลักการทำงานของวงเวียนกลับรถจักรตัวนี้นะครับ ก็จะเป็นการ จะมีห้องควบคุมนะครับ เพื่อรับกระแสไฟแล้วก็หน้าจอแล้วก็ ปุ่มควบคุมนะครับ เพื่อที่จะสั่งการไปยังมอเตอร์นะครับ แล้วก็ตัวมอเตอร์ตัวนี้นะครับ ก็จะส่งกำลังนะครับ ผ่านโซ่ไปยังตัว ชุดขับนะครับ หรือเฟืองขับที่เป็นล้อนะครับ ก็จะขับนะครับ โดยที่วงเวียนกลับรถตัวนี้นะครับ จะอยู่ที่ชุมทางทุ่งสงนะครับ ก็มีขนาด เส้นผ่าศูนย์กลางเนี่ยอยู่ที่ 22 เมตรนะครับ เป็นการปรับปรุงจากของเดิมนะครับ ที่มีเส้นผ่าศูนย์กลาง 18 เมตรนะครับ แล้วก็มีสภาพทรุดโทรมนะครับ
เป็นกับรถนะครับที่ส่งนะฮะ
ปัจจุบันก็ เปิดใช้นะครับ ให้รถจักรนะครับ หรือว่ารถบำรุงทาง เช่นรถรบนนะครับ เพื่อที่จะกลับทิศทางของขบวนรถนะครับ จากด้านหนึ่งไปอีกด้านหนึ่งนะครับ หรือว่ากลับจาก รางเส้นหนึ่งไปอีกเส้นหนึ่งนะครับเพื่อ
ที่ทุ่งสงนะครับก็
ให้ง่ายนะครับ แล้วก็ใช้พื้นที่
สะพาน
ในพื้นที่จำกัดได้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นสภาพปัจจุบันนะครับ
มอเตอร์นะครับเป็นตัว
ก็
หมุนนะครับ
นี่จะเป็นการทดสอบนะครับ ก็ปัจจุบันนะยังสามารถที่จะใช้การได้ดีอยู่นะครับอันนี้ก็โดยที่สะพานกลับรถตัวนี้นะครับ
ไปยังเฟือง เลื่อน
หรือว่าวงเวียนตัวนี้จะมีเป็นแท่งบาร์นะครับแท่ง
โดยสารรถต่างๆ
สีแดงๆนะครับ เมื่อกลับรถไปแล้วนะครับ ก็จะทำการล็อกนะครับ เพื่อให้รถสามารถผ่านไปได้อย่างปลอดภัยนะครับ ก็จะเป็นภาพนะครับ หรือวิดีโอนะครับ การทำงานนะครับ รายการนี้นะครับก็จะเป็นของช่องช่างทางรถไฟนะครับ ก็จะนำพาทุกท่านมาพบกับ การทำงานต่างๆนะครับ ของนักบำรุงทางหรือส่วนที่เกี่ยวข้องนะครับ ก็ฝากติดตามช่องช่างทางรถไฟด้วยนะครับ